ก็เป็นทหารก็ ทำงานรับจ้างทั่วไปครับทำตอนแรกทำคนเดียวไงครับ ตังค์มันไม่พอใช้ครับ มีลูกสองคน คนโตเรียนด้วยครับทำตอนแรกทำคนเดียวครับแล้วก็เมียมาช่วยทำครับเงินไม่พอใช้ครับลูกต้องไปโรงเรียนทุกวันครับคนเล็กก็ต้อง ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สครับ
ก็ลำบากค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะเพราะว่าโน่กับหนูนี่ต้องทำงาน เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ทำงาน แม่ต้องเลี้ยงหลาน ค่ะ ก็เป็นรับจ้างทั่วไปค่ะ ก็คือเงินเดือนก็ไม่ได้พอใช้ค่ะ ก็จะมีติดขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องแบบหางานเสริมหางานอะไรอย่างเงี้ยทำแบบเพื่อให้พอใช้ให้พอแบบ ซื้อของซื้อข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยในครอบครัวค่ะ
เรื่องห้างการกินก็ธรรมดานะครับไม่ได้ลู่ล่าอะไรครับก็มีหมูมั้งอะไรมั้งผักอย่างเงี้ยครับน้ำพริก
ก็คือแบบ พอมีพอกินแบบไม่ได้แบบ ต้องมีกินมีดีอะไรทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบเหมือนประทังชีวิตไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ยังไม่สร้างใหม่ร่างเก่านี่หลังคามันก็รั่วเลยครับเวลาฝนตกน้ำมันท่วมเวลาหน้าฝนลำบากครับ
บ้าน ไม่ได้ดีมากค่ะ ค่ะคือแบบฝนตกก็คือเปียกอะไรเงี้ยค่ะเหมือนฝนรั่วน้ำสาดอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ผุพังแล้วครับเป็นสังกะสีที่เป็นสนิมผุเป็นรูใหญ่ เล็กบ้างก็อุดบ้างเอาอะไรรองบ้างเวลาฝนตกลมมาแรงๆก็เอาอะไรขึ้นไปทับไว้กันลมปลิวพัดไป
ไม่รู้สึกไงครับก็อยากเป็นนะครับเป็นทหารมันก็ดีนะครับแต่ผมมีภาระไงที่บ้านต้องผมเป็นเสาหลักของครอบครัวครับต้องหาเงิน ส่งลูกเรียนนะครับ
ก็เสียใจ <chuckles> เสียใจด้วยดีใจด้วยค่ะเพราะว่าตอนนั้น กำลังท้องอยู่ด้วยค่ะ ก็จะมีแบบ ทีนี้พอโนดติดทหารก็จะเป็นกลายเป็นว่า หนูจะเป็นคนที่รับภาระ ต้องเป็นคนหาเงิน หนักนิดนึงค่ะ ก็เงินจะไม่ได้แบบไม่พอใช้เลยอะค่ะก็จะติดเพราะว่าต้องส่งคนโตเรียนด้วยค่ะ
ที่แรกที่จ้าลงในลายกองร้อยว่า มีโครงการ ต่อเติมบ้านครับ ผมก็ ถ่ายรูปส่งไป ที่กองร้อยครับแล้วก็ผ่านมาสักพักหนึ่งจ้าบอกว่าผมได้บ้านครับก็ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทีแรกก็ดีใจครับจะได้ไม่ ฝนตกแกไม่ต้องเปียกฝนคอยระแวงครับน้ำก็ท่วมเวลาหน้าฝนครับ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีผมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระจันสทมนัสบริสุทธิ์
หนูนางสาวพรณชาคงหารผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลกระจันอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็คือมี คุณลุงแจ้งไป ว่าจะมีการมาสร้างบ้านให้กับทหารอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีการคุณลุงจะช่วยสนับสนุนหินคุกอะไรประมาณนี้ แล้วส่วนหนูก็คือจะมีรถมาเทให้ แล้วก็ปรับพื้นที่ ในการทำบ้าน ของทหารนะคะ แล้วส่วนเทศบาลก็คือมีน้ำมาให้ทหารได้ใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจครับ ที่ทำงานก็ ส่งลูกเรียนเดียวซื้อนมแพมเพิร์สให้ลูกคนเล็กครับไม่ต้องกังวลเรื่องบ้านครับ
ดีครับ ดีใจมาก ที่ได้บ้านหลังนี้ มาเป็นบ้านหลังใหม่ซึ่งดีกว่าบ้านหลังเก่าเยอะครับ เพราะบ้านหลังเก่านั้นได้ทรุดโทรม อยู่อาศัยค่อนข้างจะลำบากมาก แทบจะอยู่ไม่ได้ครับ ได้บ้านหลังใหม่มาก็ดีใจเป็นที่สุด ดีใจมากแหละ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบลูกหรือว่าพ่อแม่แบบเราจะไม่ได้ต้องแบบเปียกฝนอะไรเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ทางทหารมาทำให้ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทหารแล้วก็กองทัพบกนะคะที่ มาสร้างบ้านให้นะคะทำให้แบบ ทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิมการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะบ้านจากที่แบบหลังคารั่วแบบฝนสาดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นแบบไม่ต้องเปียกฝนไม่ต้อง คอยแบบ หาอะไรมารองน้ำฝนพาลูกหลบฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณกองทัพบกที่มีโครงการดีๆแบบนี้ ให้กับ ชาวบ้านประชาชน ผู้ด้อยโอกาสครับ ที่ ไม่มีโอกาสจะได้สร้างบ้านอยู่ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับมันรู้สึกดีใจจนนึกอะไรไม่ออกแล้วครับ <laughs> ในคำพูดที่มันดีๆไม่รู้จะคำพูดอะไรมาพูดแล้วครับมันตื้นตันใจแล้ว มันดีใจเป็นที่สุดอะ ที่มีโครงการแบบนี้มาช่วยเหลือ ให้ อยู่ดีสบายขึ้นกว่าเก่าเยอะครับขอบคุณครับ กองทัพบก